ครอบครัวปศุสัตว์ จัดให้ ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริง วันนี้กำลังมาดูการสาธิตนะครับการฐานการเรียนรู้ นะครับการทำมูลควายอัดเม็ดนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้เพื่อประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร นะครับผมขออนุญาตที่จะนำเรียนให้ท่านดูอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นมูลควายที่ทำการหมักอันนี้คือเป็นปุ๋ยที่หมักแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นขี้ควายนะครับ ที่หมัก แล้วก็ เข้าไปสู่กระบวนการในการย่อยนะพี่น้องเห็นไหมนี่คือการย่อยออกมาเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ เสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะ นำไปสู่ในเรื่องของการผสม ตรงนี้ท่านผู้ใหญ่ภูธรครับตอนผสมนี่มีอะไรบ้างขอให้ผู้ใหญ่ภูธรอธิบายนะครับ
มี ไดโนไมต์นะครับ
มีปูนไดโนไมต์
ครับ
หิน แล้วก็มีขี้ควาย
แล้วก็
90%
ครับ น้ำหมัก ชีวภาพ
มาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มาผสมกันตรงนี้นะครับ
ครับ แล้วก็ลำอ่อน
แล้วก็มีรำอ่อนด้วย
ครับ
รำอ่อนกี่เปอร์เซ็นต์
ลำอ่อน 2% ครับ
รำอ่อน 2% นะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาสู่กระบวนการในการอัดเม็ด
ครับ
นะ มาอัดเม็ดด้วยเครื่องอัดเม็ดตรงนี้ครับ
ครับ
ในเครื่องอัดเม็ดตรงนี้ นะครับซึ่งตรงนี้ผู้ใหญ่ภูธร คิดยังไงฮะที่ทำในเรื่องของปุ๋ย
ก็ ต่อยอดจากที่เราขายปุ๋ยตากแห้งเฉยๆนะครับ
ครับตากแห้งเฉยๆครับ
เราก็มาเพิ่มมูลค่าเพิ่ม
ครับ
นะครับ
แล้วยังไงฮะถึงต่อมาถึงมาเป็นกลุ่ม ก็คือ
ก็ คือมูลควายเรา
ไอ้ถังนี่มันเท่าไหร่
ก็มาเพิ่ม
เอาตามนั่นมัน
คือ จากที่ เกษตรกรเราเลี้ยงควายก็
ครับ
มูลควายเราก็ทิ้งไปเฉยๆ
ครับ
นะครับ หรือก็คือขาย แบบ ตากแห้งเฉยๆราคามันก็ได้น้อย
อือฮึ
ก็คิดเอามาเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ หรือว่า ถ้าอย่างของผมมูลควายไม่พอเราก็จะได้ รับซื้อจากเกษตรกรของเรา
เป็นศูนย์รวมตรงนี้เกษตรกรเอาขี้ควายมาขาย
คือ ครับ ครับมาขาย
ผู้ใหญ่ภูธรซื้อกิโลเท่าไหร่ถ้าเกิดกรณีอย่างนั้น
ก็
ครับ
ลักษณะอย่างนั้นคือปกติไอ้เกษตรกรเราก็จะแบบ ขายกันเป็นกระสอบส่วนมากจะขายกันเป็นกระสอบนะครับ
เป็นกระสอบ แล้วพอผู้ใหญ่มาทำในลักษณะนี้นี่คือแบรนด์เนมที่เกิดขึ้นที่ผู้ใหญ่ทำมาแล้วอันนี้มีออเดอร์มีการจองมีขายทางอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ มีครับ ครับ
ในกลุ่มเนาะกลุ่มกุลังและทีนี้ตอนนี้มูลค่าเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ขาย
ครับ อันนี้1 กิโลได้30 บาท
30 บาท
ครับ
โง่อัดเม็ดเรียบร้อยเลยนะ
ครับ
ตามสูตรที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ก็มีคนจองมีคนซื้อ
ครับครับ มีคนซื้อครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์รวมนะครับนี่ท่านผู้ใหญ่ภูธรหมื่นวงศ์นะครับซึ่งเป็นประธานกลุ่มและเป็นปราชญ์ของศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์ นะครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์แล้วนะครับมูลควายอัดเม็ด
ครับ
ตรา
หัวควายมูล่า
หัวควายมูรา
ครับ
นะครับที่ทำตรงนี้ท่านเห็นไหมครับนี่อันนั้นด้านผู้ใหญ่โชว์นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับเกษตรกรในการเลี้ยงควายนะครับแทนที่ว่าจริงๆผู้ใหญ่ว่า ถ้าเราเก็บมูลได้ 100% เนี่ยเกษตรกรสามารถเป็นรายได้ทุกวันได้ไหม
ครับได้ครับ
เหรอหมายถึงเรื่องมูลควายเนาะ
ครับผม
ก็คือมันเป็นช่องทางหนึ่ง ในการที่จะสร้างมูลค่า นะครับสร้างมูลค่า <laughs> ให้กับเกษตรกรนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ไปดูตรงนู้นพอมันอัดเม็ดเสร็จแล้วต้องมาตากแดดก่อนใช่ไหมครับ
ครับตากแดดครับ
นั้นดูบรรยากาศนะครับวันนี้ นะครับคุณพ่อนะครับ ศูนย์สปก.นี่นักเรียนเข้ามาเรียนรู้นี่รวมอายุแล้วประมาณเกือบ 2,000 ปีนะครับ <laughs> อันนี้ครับ
อันนี้ที่เราอัดเม็ดแล้ว
อันนี้อัดเม็ดแล้วครับผู้ใหญ่โชว์นะอัดเม็ดแล้ว อันนี้อัดเม็ดแล้วนะครับนี่อัดเม็ดอันนี้ก็คือตากแห้งท่านดูตรงนี้ครับ
ตากแห้งแล้วครับ
พร้อมที่จะบรรจุใส่ถุง
บรรจุ ครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วตกลงนี่เฉลี่ยกิโลละเท่าไหร่
เฉลี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ8 บาท
8 บาทที่อัดเม็ด
ครับ
ก็ถือว่า8 บาทก็สามารถที่ ดำเนินการได้นี่ก็คือนักเรียนเรียนรู้นะครับปรับฐาน อย่างนี้ครับที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกอยากจะนำเรียนให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรเราถึงได้พูดว่า ควายมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะครับอันนี้ต้องคิดกันมูลค่าวันนี้เนี่ยนะครับในประเทศไทยมีควายอยู่ประมาณ1,300,000นะครับท่านคิดว่าถ้าคิดว่าตัวหนึ่งเนี่ยให้ปุ๋ยอินทรีย์ตัวละประมาณ 2-3 กิโล ต่อตัวต่อ 2-3 กิโล 2-3 ตันนะครับขอประทานอภัยนะครับ ต่อตัวต่อปีเนี่ยครับโอ้โหเป็นล้านล้านตันนะครับ ซึ่งในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันต้อง จับต้องได้ซึ่งในส่วนของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกเราเองเนี่ย เราก็พยายามที่จะชี้ประเด็นอย่างนี้เพราะทุกคนก็มองข้าม <laughs> บางครั้งบางคนอาจจะเถียงนะครับว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงในเรื่องของปุ๋ยขี้ควายปศุสัตว์กลุ่มงานส่งเสริมโม้หรือเปล่านะไม่โม้นะครับเพราะว่าเราคิดคร่าวๆนครนายกนะมีควายอยู่ประมาณ 14,000 ตัว ควายแต่ละตัวนะครับขี้ประมาณ 2-3 ตันควายเต็มร่างเนี่ยครับต่อตัวต่อปี นั่นหมายความว่ามันมีปุ๋ยอินทรีย์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ย มากกว่านะมากกว่า40กว่าตันนะครับ40กว่าตันต่อปีมูลค่าที่เราคิดกันแล้วนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับมากกว่า ร้อยล้านนะครับร้อยกว่าล้านต่อปีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็ไม่แปลกนะครับที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกเรานะครับ เราก็มีโครงการเป็นแนวทางในเรื่องของควายขี้รถนา ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างเกษตรกรผู้ทำนา แล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงควายนะครับ ในพื้นที่เขาก็จะไปล้อม คนทำนาก็เต็มใจนะครับ ให้เอาควายมาล้อมในที่นาเขา เพราะเขาต้องการขี้ ควายนะครับ และที่สำคัญที่สุดควายก็จะขี้ครั้งหนึ่งในต่อวันในประมาณ3 ถึง 8 ครั้ง 7 ถึง 8 ครั้ง นะครับ ก็เป็นการเติมปุ๋ยอินทรีย์ในนาเขา ชาวนาก็จะลดต้นทุนในเรื่องของการผลิต เพราะว่าวันนี้ปุ๋ยเคมีเราค่อนข้างที่จะแพง นะครับ ในเรื่องของการทำนะครับ ก็เป็นการคุยกันที่เราเรียกว่าเหมือนกับ พันธสัญญาหรือ MOU หรือข้อตกลงระหว่างชาวนานครนายก กับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายนะครับ บางท่านถ้าที่ไปถามเกษตรกรที่ทำนาเขาบอกว่าเขาจ้างนะ เขาให้ตัวละ20 บาท มี100ตัวนะท่านก็รับไปเลยนะครับ 2,000 บาท ต่อคืนนะครับ ต่อคืนเกษตรกรก็เอาควายไปไว้ในที่นาของเกษตรกรผู้ทำนานะครับ ก็ยินดีนะครับ ก็คือเขาต้องการปุ๋ย และที่สำคัญที่สุดนะครับ มันเป็นผลพวงในเรื่องของการดูแลในเรื่องของมลภาวะ จังหวัดนครนายกเราไม่เคยเจอปัญหาประสบภัยในเรื่องของมลภาวะหมอกควันที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทางภาคเหนือก็จะเกิดจากการเผาป่าเพื่อเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกในครั้งต่อไปเกษตรกรก็แอบเผากัน แต่นครนายกเนี่ยนะครับทั้งซังข้าวทั้งพื้นที่นาเนี่ยเกษตรกรไม่เคยเผานะครับ ก็มีเป็นส่วนน้อยที่ตกข่าวบ้าง แต่ก็ไม่ได้ก่อเกิดมลภาวะ ให้กับเกษตรกรนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้จังหวัดนครนายกของเราเนี่ยที่มี กิจกรรมทางด้านปศุสัตว์ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราจะเห็นว่าผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นพอเกษตรกรทำนาไม่เผาตอซังมลภาวะไม่เกิด เกษตรกรได้มูลควายเข้าไปใส่นา นั่นหมายความว่าเขาสามารถลด นะครับลดในเรื่องของปุ๋ยเคมีโหตอนนี้ก็ปุ๋ยยูเรียกระสอบละพันกว่าปุ๋ย3ตัวดีก็ราคาเป็นพันกันทั้งนั้น เกษตรกรก็สู้ไม่ไหว เพราะว่าราคาข้าวก็ไม่ได้ขยับไปมากนัก ก็เป็นวิถีทางหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เกษตรกรที่เขาเลี้ยงควายนะครับ บางครั้งก็มาใช้การบริหารจัดการนะครับ ถามท่านผู้ใหญ่ภูธรหมื่นวงศ์ผู้ใหญ่ภูธรก็บอกว่า วันนี้เนี่ย มาจัดการในเรื่องของขี้ควายเนี่ย ปรากฏว่าอยู่ได้เป็นรายได้รายวัน ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่มีเหตุผลความพอประมาณ แล้วก็มีภูมิคุ้ม อันนี้ก็ชัดเจนเขาเรียกว่านำศาสตร์พระราชามาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้กำลังชั่งน้ำหนัก <laughs> เห็นไหมครับ ชั่งน้ำหนัก ก็จะท่านดูนะอันนี้ตอนนี้กำลังจะผสมในสูตรนะครับ ก็จะมีขี้ควาย 90% อันนู้นกากน้ำตาล นะครับ เดี๋ยวจะมีดินไดโนไมต์นะครับ ที่เอามาผสมในสูตร พอผสมคลุกเคล้ากันเสร็จเรียบร้อยก็จะมาผ่านกระบวนการอัดเม็ดตรงนี้ พออัดเม็ดตรงนี้ออกมา ก็ยังมีความชื้นอยู่ ก็เอามาตากแดดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ อันนี้มูลค่าเพิ่มแล้วครับ นะครับ มูลค่าเพิ่ม ท่านผู้ใหญ่เคยคิดทำปุ๋ยไส้เดือนบ้างไหม
ก็เคยคิดอยู่ครับ แต่ว่ามันเวลาเรา
ไม่พอ
มันไม่พอ
อย่างนี้ดีกว่าเนาะอย่างนี้ชัดเจนกว่า
ครับ
เห็นไหมครับ นี่เกษตรกรยืนยันว่าอันนี้เป็นปูนอะไรครับ ผู้ใหญ่
ไดโนไมต์
ไดโนไมต์อันนี้ปูนในปรับโครงสร้าง
กิโลหนึ่งนะใส่กิโลหนึ่ง
เห็นไหมครับ กิโลเดียวนะครับ แล้วรำแล้วครับ เดี๋ยวรำก็เอามาครับ อันนี้หนุ่มที่สุดในกลุ่มนะครับ ท่านดูซะก่อนนี่ครับ หนุ่มที่สุดเลยครับ บอกแล้วนะครับ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกเรานี่นะครับ ปรากฏว่า ทำจริงนะครับ ครอบครัวปศุสัตว์
ไม่พอดีโลนึง
จัดให้ ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริงเห็นไหมทำให้ดูนี่ตอนนี้เกิดจะเป็นปุ๋ยที่จะอัดเม็ดแล้ว <laughs> นะครับ ก็ อยากจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ว่าวันนี้นะครับ การสร้างมูลค่าเพิ่ม ทางด้านปศุสัตว์นะครับ เราก็มองเห็นนะท่านดูนะครับ นี่ควายนะครับนี่ยืนนี่โรงงานปุ๋ยทั้งนั้นเลยครับกี่โรงนะครับนั่น <laughs> ท่านดูนะครับ นี่คือโรงงานปุ๋ยทางด้านปศุสัตว์เราฝากไว้นะครับ วันนี้ การเลี้ยงสัตว์น่าจะเป็นแนวทางหนึ่งในการกู้วิกฤตให้กับเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน น่าจะเป็นนวัตกรรมนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ จะเป็นBCG เพราะนครนายกเนี่ยเราเอาควายเป็นสินค้า มูลค่าสูงไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็มีตัวเลขในเรื่องของการจำหน่ายควายจำหน่ายมูลควายนี่ก็เป็นรายได้เกษตรกรนะครับ ก็ฝากไว้ นะครับ ในคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับ ควาย มีประโยชน์มากกว่าที่คิด ควายไทยมรดกไฟมรดกโลก อยากจะมาดูปุ๋ย อัดเม็ดนะครับ มูลควายมาดูที่จังหวัดนครนายก อยากจะมาดูกลุ่มเข้มแข็งนะครับ ในเรื่องของควายงาม นายกมาที่จังหวัดนครนายกครับ ครอบครัวปศุสัตว์จัดให้ ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริง ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ